Amarintv
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาใหญ่แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคง ได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก
Ford Ranger กระบะขับเคลื่อน4ล้อ แกร่งตัวจริง ดุดันทุกเส้นทาง ใหม่ Farmhouse English Bread เนื้อเนียน นุ่ม เด้ง อร่อยได้หลากเมนู
ผมไม่รู้ว่าภาพของแม่มันจะเป็นยังไง ผมรู้แค่ว่า สะกดได้แต่คำว่าแม่อย่างเดียว เสียงก็ไม่เคยได้ยิน รูปก็ไม่เคยเห็น ผมขอแค่ ได้เห็นหน้าก็พอแล้วครับ ถึงว่าจะไม่ได้พูดคุยกันหรือว่า แม่จะปฏิเสธก็ตาม
แม่คุ้นๆไหม
ปีแก้ว
ไป ถ้าหากว่ามีโจทย์หนึ่งของชีวิต คือให้จินตนาการถึงบางสิ่งที่เราไม่เคยเห็นหรือสัมผัสมาก่อน ภาพในหัวของคุณจะเป็นยังไงล่ะครับ ความหวังวันนี้เป็นเรื่องราวของหนุ่มโรงงานวัย 44 ปี ที่เมื่อต้องจินตนาการถึงแม่ที่พลัดพรากจากกันตั้งแต่เกิด ภาพในหัวมันคือความมืด สำหรับเขาแล้วความมืดนั้นกลับมีแรงใจขึ้นมา เมื่อมีแม่เป็นส่วนประกอบหลักของจินตนาการครับ
ได้นึกถึงคำว่าแม่มันก็จะมีกำลังใจขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่มันเป็นความสุขมันเป็นความสุขที่มันมองไม่เห็น
ตลอด 44 ปีไม่เคยได้รู้จักกับผู้หญิงชื่อแม่ แม้ภายในใจจะโหยหาแต่ก็ต้องข่มความรู้สึกเอาไว้ เพราะไม่อยากให้ใครต้องเป็นทุกข์กับตัวเอง ตลอดชีวิตที่ทนเก็บงำเรื่องราว วันนี้เขาขอทำตามหัวใจสักครั้ง ให้อีเต้ยอีจันช่วยตามหาแม่ ขอให้ได้เปลี่ยนกำลังใจในความมืด เป็นภาพที่ชัดเจนตรงหน้า พี่ทำงานอะไรนะ
เป็นโรงงานเกี่ยวกับหูฟัง
อ๋อ เป็นหนุ่มโรงงาน
ที่สีคิ้วใช่ครับ
คุณพ่อก็อยู่ด้วยกันใช่ไหมครับ
ใช่ครับแต่จะอยู่คนละหลังกันครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
พ่อเป็นตำรวจ
ใช่ครับเป็นตำรวจแต่เกษียณแล้ว ครับ
อ๋อ แกไปที่ไหนแล้วตอนนี้
ตอนนี้แกก็ขายของครับในหมู่บ้าน
อืม
ใช่ครับบางครั้งแกก็ไปตกปลา
โอ้เหรอ แข็งแรงมากเลยเนาะ
ใช่ ใช่แกชอบตกปลาครับพี่
หลังจากที่พ่อกับแม่ของพี่ตุ้ยแยกทางกัน ทั้งชีวิตของเธอคนนี้ก็ทุ่มเทความรักความห่วงใยให้กับหลานชายดั่งลูกในไส้ ในวัย 80 ปีวันนี้แม้ว่าศักดิ์จริงๆแล้วเธอจะเป็นย่า แต่พี่ตุ้ยก็ไม่ตะขิดตะขวงใจสักนิดที่จะเรียกเธอว่าแม่อย่างเต็มปากนะครับ ไหนคุณย่า คุณย่ามาคุยกันหน่อย เลี้ยงหลานคนนี้มานานแล้วใช่ไหม
ตั้งแต่ยังไม่2 เดือน
ตั้งแต่ยังไม่2 เดือน
ค่ะ
ยังไงอะ
ก็ พ่อแม่เขา พ่อเขาไม่ได้อยู่ด้วยกัน
อืม
ย่าก็ต้องไปรับมาตอนนั้นเขาอยู่แก่งคอย
อ๋อแก่งคอยสระ
ย่าก็ทำงานอยู่ ธนาคารกสิกรไทย เสาร์อาทิตย์ก็ต้อง เมื่อก่อนก็ต้องลงไปหาเขา
ลงไปหาเขา
พอดีพอเขาเลิกกัน ก็ต้องเอาเขามาเลี้ยงเอง
อืมเมื่อกี้บอกว่าทำงานไม่ได้กินข้าวเที่ยงกับเขาเลยเหรอ
ไม่ได้กิน
ทำไมอะ
พอพักเที่ยงก็ต้องมาหาหลาน
โอ้
ขี่ มอเตอร์ไซค์มาหาหลานตกใจ
เหรอ รักหลานไหม
รักที่สุด
รักที่สุดนี่พูดเหมือนจะร้องไห้แล้วเนี่ย
ตื้นตัน
ตื้นตันอ๋อ เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตพี่ตุ้ย
จนถึงวันนี้
เล่าให้ฟังหน่อย
ตั้งแต่จำความได้ก็ผมก็มาเจอย่าแล้วครับซึ่งแม่ก็เกิดมาผมไม่เคยเห็นครับเคยแต่สะกดคำว่าแม่เป็นอย่างเดียว ใช่หน้าตาก็ไม่เคยเห็นเสียงก็ไม่เคยได้ยิน เหมือนคนอื่นๆ ช่วงสมัยเรียนตอนประถมช่วงนั้นเริ่มมีความคิดว่า เขามีกิจกรรมวันแม่แล้วทำไม ทุกคนเขามีแม่ไปหาแต่เราไม่มีครับ
อืม
มันก็เลยเริ่มมีความคิดตั้งแต่ตอนนั้นมา
แล้วเราไม่ถามย่าเหรอครับ
ถามครับถามช่วง เริ่มเข้ามัธยม
ถึงค่อยถามเหรอ
เริ่มมีความคิดเป็นของตัวเองแล้ว เคยถามแกอยู่ครับแก
อ๋อ วัยเด็กเป็นยังไงวัยเด็กที่ไม่มีแม่เป็นยังไงก่อนที่เราจะตั้งคำถามเลยในใจหรือว่ามันตั้งคำถามในใจไปแล้วชีวิตเราเป็นไง
มันความรู้สึกมัน เหมือนมันขาดความอบอุ่นไปแล้ว
เหรอ
ใช่ตั้งแต่สมัยเรียนแล้วนะครับ ทุกวันแม่เขาก็จะมีแม่มาหาที่โรงเรียนมีการให้พวงมาลัยแม่ได้กราบแม่ ของผมก็ต้องแยกไปอีกส่วนหนึ่งซึ่งมันเป็นส่วนที่เราไม่มีแม่มาหาเขาก็ต้อง คัดแยกเราออกจากที่ตรงนั้น
เหรอ
ใช่
แล้วเขาไปให้เราไปอยู่ที่ไหนอะ
ก็ไปอยู่อีกมุมหนึ่งที่มันไม่ใช่กิจกรรมของเขาแต่มันร่วมในกิจกรรมเดียวกันของเขาแหละครับ
หมอแต่เราก็เห็นแต่ว่าเรา
ใช่แต่เราก็เห็นพิธีกรรมใช่ก็อยู่ในเหตุการณ์อย่างที่เขา มีกันทุกวันแม่ ช่วงนั้น
อือฮึอือฮึ
ช่วงเรียนมา
แล้วเราไม่เคยถามพ่อเหรอว่าในขณะที่เราตั้งคำถาม แม่ไปไหนอยากตามหาแม่อะไรเงี้ยแม่เป็นใคร
ไม่เคยถามครับเพราะว่ามันเป็นเหตุผลส่วนตัวของท่านที่ว่า ผมก็ไม่รู้นะว่ามันเกิดมาจากอะไร
หมอแต่เราก็ไม่เคยถามทำร้ายน้ำใจเขาเงี้ยหรอ
ใช่ครับผมไม่อยากมันเหมือนกับเป็นการรื้อฟื้นให้แกอีกรอบนึง
อืม
ผมเลยตัดสินใจว่า จะเก็บเรื่องนี้ไว้คนเดียวดีกว่าจะให้ ท่านไม่สบายใจด้วย สู้เราไม่ถามดีกว่าครับเพราะอีกอย่างหนึ่งแกก็มีครอบครัวใหม่แล้วผมไม่อยากเอาคำถามที่มันเป็นอดีตเรื่องแบบนี้มาถาม
อืม
เรื่องมารื้อฟื้นอีกครั้งหนึ่ง
งั้นเต้ยก็ถามในมุมของความเป็นจริงด้วยนะพี่ตุ้ย
ครับ
ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่อยากให้เรื่องการตามหาแม่หรือว่าคำถามเรื่องแม่เนี่ยไปสะกิดใจเรื่องอดีตของพ่อ
ครับ
เราก็เลยไม่ถามพ่อ
ใช่ครับ
ทีเนี้ยเรากำลังจะไปตามหาแม่แล้วถ้าตอนนี้แม่เขามีครอบครัวใหม่มีชีวิตใหม่
ครับ
เราคิดว่าเรื่องของเรามันจะไปเป็นอดีตของแม่ที่ไปทำร้ายแม่หรือเปล่า กลัวไหม
ในจุดนี้ผมไม่รู้ว่า มันอย่างน้อยแกก็ต้องถ้าแกมีชีวิตอยู่แกก็ต้องมีครอบครัวใหม่ของแม่
อืมอืม
อีกทีหนึ่ง แกจะคิดกับผมยังไงจะคิดว่าคิดถึงลูกไหมอยากเจอลูกไหม ในส่วนตรงนี้ผมไม่รู้ครับ ผมรู้แค่ว่าผมอยากเจอแกสักครั้งหนึ่งครับ
แม่ในจินตนาการพี่ตุ้ยเป็นไง
ไม่มีครับ มันมองไม่เห็นครับ
แล้วอะไรที่ทำให้นึกถึงเขาอะพี่
มันเป็นช่วงที่หลายสิ่งหลายอย่างบางครั้งก็ถูกเพื่อนล้อมั่งอะไรมั่ง ในช่วงเรียนอยู่มันก็มีบ้างในช่วงวัยเรียน
ตลอดเวลาที่เรานึกถึงแม่เนี่ยมันคือภาพอะไรเหรอพี่ตุ้ยเต้ยอยากรู้อะ
มันเป็นภาพเขาเรียกว่ากำลังใจครับอย่างน้อยเราแค่ ได้นึกถึงคำว่าแม่มันก็จะมีกำลังใจขึ้นมา อีกอย่างหนึ่งแต่ผมไม่รู้ว่ามันเกิดจากอะไรนะครับ แต่มันเป็นความสุขมันเป็นความสุขที่มันมองไม่เห็น ที่ว่า ผมจะได้เจอท่านจริง
เพราะคำว่าแม่คำเดียวมันคือความสุขเลย
ๆใช่ครับมันคือความสุข
ที่จะร้องไห้นี่คิดอะไรอยู่
ผมไม่รู้ว่าผมจะได้เจอท่านไหมก็อยากเห็นท่านสักครั้งหนึ่ง แต่ผมไม่รู้ว่า ท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมแล้วถ้า ท่านได้เห็นผมแล้วผมไม่รู้ว่าท่าน จะคิดถึงเหมือนที่ผมคิดถึงท่านหรือเปล่า
แล้วเราจะรับได้ไหมอะถ้าสมมติคำตอบมันออกมา อยากเจอไม่อยากเจอไปเจอแต่เขาแบบปฏิเสธหรืออะไรอย่างเงี้ยครับพี่
อันนี้ ไม่เป็นไรครับผมขอแค่ได้เห็นหน้าก็พอแล้วครับถึงว่าจะไม่ได้พูดคุยกันหรือว่า แม่จะปฏิเสธก็ตามผมก็ยินดีที่จะรับตรงนี้ไป แต่อย่างน้อยผมก็ได้รู้ว่า ได้เจอได้เห็นหน้าแล้วนะ ก็ไม่รู้ว่าท่านยังมีชีวิตอยู่ไหมเพราะว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งแต่ผมจำความได้แล้วคำว่าแม่ ซึ่ง ผมไม่รู้ว่าภาพของแม่มันจะเป็นยังไงผมรู้แค่ว่า สะกดได้แต่คำว่าแม่อย่างเดียว เสียงก็ไม่เคยได้ยิน รูปก็ไม่เคยเห็นมันก็เลยกลายเป็นว่าจินตนาการมันก็เลยเป็นความมืดแห่งความว่าแม่ ซึ่งมันมองไม่เห็นอะไรเลย รับรู้แค่ได้แค่ความรู้สึก ของคนเป็นลูกที่คิดถึงแม่ ครับ
แต่รับรู้ไม่ได้ถึงความรู้สึกตอนอยู่ใน อ้อมกอดของแม่
ใช่ครับ ไม่มีเลยครับ
แล้วถ้าวันนี้แม่เขาดูรายการเต้ยอยู่อยากจะฝากอะไรไปถึงเขาก่อนไหม
ก็บอกว่าคิดถึงครับ อยากเจอแค่สักครั้งหนึ่งครับ
รัชนีตรีแก้ว แม่คุ้นๆไหม เขาบอกว่าเขามีพี่สาวอยู่คนหนึ่งชื่อกิ๊กอะ
เดี๋ยวคิดใหม่คิดใหม่
โอเคโอเคโอเคใจเย็นใจเย็น
ลืมไว้ แป๊บหนึ่งไปเด้อ เขา
ทำไม
คนมีธุระ ลูกเขาชื่ออะไร
ตุ้ย
รู้จักคนหน้าลูกชายชื่อตุ้ยมีไหม
ตุ้ยไหนวะ
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น